ลองจินตนาการถึง พื้นที่กลางยุโรป ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เมืองต่างๆเต็มไปด้วยแสงไฟบนถนน เสียงฝีเท้าของผู้คน และความเครียดของผู้คนในยุคนั้น เพราะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกำลังปะทุ ทุกคนต้องระวังตัว แต่ในความวุ่นวายและความตึงเครียดนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาในโลกของความลึกลับและอันตราย โดยความงามและเสน่ห์ที่ยากจะต้านทาน วันนี้เหมียวอยากเล่า จะพาคุณดำดิ่งไปยังโลกของ Mata Hari สายลับหญิงลึกลับยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ผู้หญิงที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวหลัง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังความงามนั้น เธอกำลังทำงานลับที่สามารถเปลี่ยนกระแสสงครามได้ ในเนเธอร์แลนด์ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เมืองที่เต็มไปด้วยคลอง และอาคารสไตล์ยุโรปโบราณ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ มาการเรธา กีตราดา เซเล เติบโตขึ้นในครอบครัวธรรมดา มีพ่อแม่ที่พยายามให้การศึกษาและความอบอุ่น แต่ชีวิตของเธอกลับไม่เรียบง่ายเสมอไป ครอบครัวมีปัญหาทางการเงิน และความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ไม่ราบรื่น ทำให้เธอต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่า โลกไม่ได้ง่ายดาย และเต็มไปด้วยความท้าทาย จากวัยเด็ก มาการเรธา แสดงความสนใจในศิลปะ การเต้นรำ และการแสดง เธอมีพรสวรรค์ด้านความงาม และการเคลื่อนไหวร่างกายที่ประณีต ทำให้ทุกสายตาที่ผ่านไปต้องเหลียวมอง แต่เธอไม่ใช่แค่เด็กหญิงที่สวยงาม เธอฉลาด ช่างสังเกต และเรียนรู้วิธีอ่านสีหน้า ท่าทาง และความคิดของผู้ใหญ่รอบตัวตั้งแต่ยังเด็ก เธอเริ่มสร้างตัวตนใหม่ในโลกที่เต็มไปด้วยชนชั้นสูง และผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลก ความงามและท่าทางของเธอทำให้ผู้คนสนใจ แต่เธอก็รู้ดีว่า การเป็นเพียงชื่อจริงธรรมดาไม่เพียงพอสำหรับการสร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง เธอจึงเลือกใช้ชื่อใหม่บนเวที คือ Mata Hari ซึ่งแปลว่า ตะวันแห่งรุ่งอรุณ ในภาษามาเลย์ ชื่อใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงชื่อสำหรับเวทีเต้นรำเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของตัวตนที่ลึกลับ และทรงอิทธิพล ชื่อ Mata Hari ทำให้ผู้ชมตื่นตาตื่นใจ และจดจำเธอได้ทันที และเป็นสิ่งที่แยกโลกส่วนตัวของเธอ ออกจากโลกสาธารณะ การใช้ชื่อเวทีนี้ยังสะท้อนความสามารถของเธอในการสร้างเรื่องราว และภาพลักษณ์ของตัวเอง การเป็นผู้หญิงที่สวยงาม แต่ก็มีความฉลาดและซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง ชื่อ Mata Hari จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานสายลับหญิงลึกลับ ที่จะทำให้โลกต้องจดจำเธอไปตลอดกาล เมื่อโตขึ้น เธอได้พบกับโลกใหม่ผ่านการแต่งงาน กับนายทหารชาวอินโดนีเซีย การเดินทางไปอยู่ต่างประเทศเป็นครั้งแรก ทำให้เธอสัมผัสกับวัฒนธรรมที่ต่างไปจากบ้านเกิด เธอเห็นทั้งความหรูหรา และความรุนแรงของโลกกว้าง ทำให้เธอเรียนรู้ที่จะปรับตัว ใช้เสน่ห์ และความคิดเชิงยุทธวิธีเพื่ออยู่รอด สิ่งเหล่านี้คือบทเรียนแรกๆ ที่หล่อหลอมให้เธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาด และระวังตัว ชีวิตวัยเด็กและประสบการณ์การเดินทางทำให้เธอมีทักษะที่สำคัญต่อการเป็นสายลับในอนาคต คือการสังเกต การเจรจา การเข้าใจจิตใจคน และการใช้ความงามเป็นอาวุธ ชีวิตวัยเด็กในโลกที่เต็มไปด้วยความลำบากและความไม่แน่นอน ทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางความอันตราย และนี่คือช่วงแรกของชีวิต ที่ทำให้ Mata Hari ไม่ใช่เพียงนักเต้นรำสวยงาม แต่เป็นผู้หญิงที่พร้อมจะก้าวเข้าสู่โลกสายลับ และความลึกลับที่รออยู่เบื้องหน้า เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มขึ้น Mata Hari ใช้ความสามารถของเธอเข้าสู่โลกสายลับอย่างเต็มตัว เธอถูกจับตามองทั้งฝรั่งเศสและเยอรมัน ทั้งสองฝ่ายต่างพยายามใช้เธอในการสอดแนม และส่งข้อมูลลับ เธอใช้ความงาม เสน่ห์ และสติปัญญาเป็นอาวุธ ข้อมูลที่เธอส่งกลับ อาจเปลี่ยนแผนการและชะตากรรมของกองทัพหลายครั้ง แต่ชีวิตสายลับก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการเดินทาง ทุกการพบปะกับผู้คน ล้วนกลายเป็นจุดจบของชีวิตเธอได้ในชั่วพริบตา เรื่องราวชีวิตของ Mata Hari เต็มไปด้วยความรัก ความหลงไหล และการหักหลัง เธอมีความสัมพันธ์ลับกับนายทหาร เจ้าหน้าที่ และผู้มีอิทธิพลหลายคน ทำให้เธอเข้าถึงข้อมูลลับ และแผนการสำคัญที่สุดของทั้งสองฝ่าย แต่ความรักและความหลงไหลในชีวิตส่วนตัว เพราะความสัมพันธ์เหล่านี้ทำให้เธอถูกจับตาและถูกใส่ร้ายป้ายสีในหลายครั้ง จนท้ายที่สุด ความซับซ้อนของสายสัมพันธ์ อันตรายจากสงคราม และความไม่ไว้วางใจในตัวเธอเองทำให้ Mata Hari กลายเป็นเป้าหมายของรัฐบาลฝรั่งเศส นอกจากนี้ ชีวิตของเธอยังเต็มไปด้วยการต่อสู้ทางอารมณ์และความคิด เธอต้องรับมือกับความเหงา การทรยศ และความกลัวจากทุกด้าน แม้เธอจะปรากฏตัวต่อสาธารณะในฐานะนักเต้นรำและนักแสดง แต่เบื้องหลังคือโลกแห่งความลับ ความตึงเครียด และเงื่อนไขของสงครามที่ไม่เคยให้โอกาสผิดพลาด ความสามารถของเธอในการอ่านคนและจัดการสถานการณ์ทำให้เธอยังคงอยู่ในวงจรของอำนาจ ความลึกลับ และความตายจนกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครลืม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด Mata Hari ถูกจับในข้อหาส่งข้อมูลให้เยอรมัน แม้หลักฐานจะไม่มากนัก แต่เธอก็ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าในปารีส ท่ามกลางความหวาดกลัวและความลึกลับ เรื่องราวของเธอยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ว่า อาจไม่ได้เป็นสายลับจริง หรือบางที เธออาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เป็นเหยื่อของความตึงเครียด และความกลัวที่เกิดขึ้นในช่วงสงคราม Mata Hari ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่สวยและมีเสน่ห์ เธอคือสัญลักษณ์ของความลึกลับ ความกล้า และความฉลาด ในโลกที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดของสงคราม เธอสามารถเปลี่ยนเส้นทางข้อมูล เปลี่ยนความคิดของผู้คนรอบตัว และแม้แต่สังหารใจของนายทหารด้วยรอยยิ้มและสายตา เรื่องราวชีวิตของเธอเป็นบทเรียนว่า ความงามและเสน่ห์สามารถเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงและอันตรายที่คาดไม่ถึง นอกจากนี้ มรดกของเธอยังสะท้อนถึงความซับซ้อนของสงครามและการเมือง เธอเป็นทั้งไอคอนของความลึกลับ และแรงบันดาลใจให้ศิลปิน นักเขียน และผู้สร้างภาพยนตร์สร้างเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลในโลกของอำนาจและความลับ เรื่องราวของ Mata Hari สอนให้เรารู้ว่า แม้ในโลกที่โหดร้าย ความเฉลียวฉลาด ความกล้า และความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ สามารถทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งกลายเป็นตำนานได้ และแม้ว่าชะตากรรมของเธอจะจบลงด้วยความโหดร้าย แต่ชื่อของเธอยังคงเป็นตำนานที่ไม่มีวันจางหายไป
อยากรู้เรื่องต่อไปไหม กดไลค์และติดตามช่องเหมียวอยากเล่ากันเลย รับรองมีเรื่องสนุกสนุกๆรอคุณอยู่ทุกคลิป และเจอกันในคลิปหน้าครับ